สวัสดีเด้อพี่น้อง ป้องปาย ผู้ติดตามฮานอยกันสุขูทุกคน ผู้ใดเข้ามาแล้วการอย่าลืมบอกต่อๆกันไปเด้อฮานอยเดินดีอยู่เมื่อวานนี่ เขามาปีใหม่เราเดินดีเดินเริ่มเดินแล้วล่ะพี่น้อง ในสามรูดสี่รูดเข้ามาแล้วละ เดินดีอยู่ เมื่อวานนี่ฮานอยกะ ของเฉพาะกิจกะ เข้าตัวเก่งอยู่พี่น้อง เขาหลุดตัวเก่งอยู่ เฉพาะกิจก็ได้ แต่กาศาสตร์นี่เขาลักลอย กาศาสตร์ เขาลักลอยหนึ่งหนึ่งสองเขาลักลอยพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ไปดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานจะเป็น กาเฉพาะกิจเขามาแล้วพี่น้องแต่เก่านอน ได้สามรูดเด้อพี่น้องเด้อ เขาสามรูดอยู่ไป ติดตามกันเป็นจังไดพี่น้องผู้ เอฟ ซี ผู้ติดตามปีใหม่แล้วโชคดีกันแน่บ่ โชคดีโชคดีกันเด้อปีใหม่แล้วเด้อ ความเก็บอย่าได้ความไข่อย่ามีเด้อให้เฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคนผู้ ติดตาม เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ผู้ใด ติดตาม ฮานอยของปู่ขุนอยู่คือ ส่องตาขุนพารวยล่ะพี่น้อง อีกชื่อหนึ่งขันเอ็ดมินเพิ่นเอาไปออกกะปู่สมหวัง ผู้เดียวกัน มีหลายชื่ออยู่ ปู่สมหวังกะแมน ตาขุนพารวยกะแมน อีกชื่อเก่าก็หลายชื่ออยู่ แต่ว่ายังสิมีผู้เอาไปออกบ่บุบ่ทันเห็น บ่ได้เปิดเบิ่งหน้า บ่เข้ามา พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ จำให้ดี ชื่อของปู่เองช่องของปู่เองก็คือ ปู่ ตาขุนพารวยนั่นแหละพี่น้อง ของวันที่ สองเมื่อวานนี่ สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกะเฉพาะกิจกะ เด่นหกล่องเจ็ดกะเขาตัวเด่นนะพี่น้องเขาได้ตัวเด่นหลุดอยู่เป็นหกสองนะพี่น้องหกสองหลุด กาศาสตร์ เด่นหนึ่งล่องสองหนึ่งไปอยู่หลักลอยพี่น้อง ซ้ำว่า ซ้ำว่าหลุดนะเนาะพี่น้องหลุดไป พิเศษ เด่นเก่าล่องเจ็ดเขาเจ็ดพี่น้อง แต่ว่าแตกเด้อพี่น้องเด้อว่ามันหลุดตัวนี้แตก แตกตัวจับเด้ จับสี่สี่แปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดได้เจ็ดแปดพี่น้องแตก แตกเจ็ดแปดลางแตกรูดตัวนี้พี่น้อง ปกติ เด่นสามรองสี่เขาสี่หลุดพี่น้องได้ศูนย์สี่พี่น้อง วี ไอ พี หลุดไป ก็เขาแตกหลุดเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดติดตาม ฮานอยก็สิสมหวังกันทุกคนอยู่ดอกตีเนาะได้นิดๆน้อยๆพี่น้อง บ่ได้หลายก็ถือว่าสมหวังเนาะพี่น้องเนาะขันบ่หลุดบ่ขาดก็คือแปลว่าสมหวัง ปีใหม่แล้วให้พี่น้องทุกคู่ทุกคนผู้ติดตามบอกกันมาหลายๆพี่น้อง ได้ร่ำได้รวยกันเนาะพี่น้องเอามาเบิ่งของวันที่สามบัดนี้พี่น้อง ของมื้อนี้ล่ะวันที่สาม มีตัวใดแน่ มาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นมาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยเฉพาะกิจ วันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ จับคู่เฉพาะกิจ สามสี่ เจ็ดสาม สามแปด สามแปด วิ่ง วิ่ง สามแปด วิ่งสามแปด วิ่งสามแปด กลมสามแปด ล่องเจ็ดสาม ล่องสามสี่ คู่วิ่งเด่นสาม ล่องแปด กาชาด กาชาด จับคู่ ห้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด หกเก้า บ่แม่นหกเก้า หกเก้าวิ่ง วิ่งหกเก้า วิ่งหกเก้า กลมหกเก้า ล่องเก้าเจ็ดล่องห้าศูนย์ คู่วิ่งเด่น หกล่องเก้า พิเศษ พิเศษจับคู่ จับคู่ สามเก้า สามเก้า สองศูนย์ สามศูนย์ วิ่ง สามศูนย์ สามศูนย์วิ่ง กลมสามศูนย์ ล่องสองศูนย์ล่องสามเก้า คู่วิ่ง เด่นสาม ล่องศูนย์ ปกติ จับคู่ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า หกศูนย์ หกศูนย์เจ็ดศูนย์ วิ่ง วิ่ง เจ็ดศูนย์ วิ่งเจ็ดศูนย์ กลมเจ็ดศูนย์ ร่องหกศูนย์ ร่องศูนย์เก้า คู่วิ่งเด่นศูนย์ ร่องเจ็ด วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ เจ็ดศูนย์ เก้าหก เก้าศูนย์ วิ่ง เก้าศูนย์วิ่ง เก้าศูนย์วิ่ง เก้าศูนย์กลม เก้าหกล่อง เจ็ดศูนย์ล่อง คู่วิ่งเด่นเก้า ล่องศูนย์ กลุ่ม หกหก เก้า สาม สี่ เก้า แปด สอง สอง สาม แปด ไล่ เบอร์โทร บ่แม่นไลน์เด้อเบอร์นี้โทรธรรมดา โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่งแปด สาม แปด เจ็ดห้า เอาบาดนี้ มาเบิ่งฮานอยกันต่อพี่น้อง จบแล้วเด้ สิบอกพี่น้องแล้วบาดนี้ ฮานอยวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเฉพาะกิจ จับคู่ สามสี่เจ็ดสามสามแปดวิ่งสามแปดกลมสามแปด ล่องสามสี่ล่องเจ็ดสามคู่วิ่งเด่นสามล่องแปด กาชาติห้าศูนย์ เก้าหก ไปเก้าเจ็ด ห้าศูนย์เก้าเจ็ด หกเก้า วิ่งหกเก้ากลมหกเก้า ล่อง ห้าศูนย์ล่องเก้าเจ็ด กูวิ่งเด่นหกล่องเก้า พิเศษสามศูนย์สามเก้า สองศูนย์ พิเศษ บอกผิดไปแล้วบอกตัวหนาก่อนนะพี่น้องเนาะ พิเศษสามเก้าสองศูนย์สามศูนย์ วิ่งสามศูนย์กลมสามศูนย์ล่องสามเก้าสองศูนย์กูวิ่งเด่นสามล่องศูนย์ ปกติศูนย์เก้าหกศูนย์เจ็ดศูนย์ วิ่งเจ็ดศูนย์กลมเจ็ดศูนย์ ล่องศูนย์เก้าล่องหกศูนย์กูวิ่งเด่นศูนย์ล่องเจ็ด วี ไอ พี เจ็ดศูนย์ เก้าหกเก้าศูนย์วิ่งเก้าศูนย์กลมเก้าศูนย์ล่องเจ็ดศูนย์ล่องเก้าหก คู่วิ่งเด่นเก้า ล่องศูนย์ พี่น้องผู้ได้เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมแคปหน้าจอเด้อผู้เข้ามาใหม่กดกระดิ่ง ติดตาม กดกระดิ่งแล้วกดติดตามไว้เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด การเข้ามาเบิ่ง สิได้ย่ำปุ๊บไปก็สิได้ยินเสียงสัญญาณแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนเด้อปีหกแปด ปีใหม่แล้ว สิ่งใดบ่ดีตั้งแต่ปีเก่า ให้ไปกับปีเก่าหมดเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัว ทุกคู่ทุกคนบ่เจ็บบ่จนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันไหม สุดต่อไปของฮานอย มื้ออื่นพลพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี